อุ้ยอันตีหลังมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่านะไอ โอเคครับวันนี้ผมช่อง Devil Play Game เราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่ 4 Part ที่ 26 นาโอเนะคาเดสกุและพันธมิตรของเขาได้กำไรในเวลาเดียวกันพันธมิตร ก็เริ่มปฏิบัติการล่อลวงการโจมตีทางทิศที่เข้าใจผิด พวกเขาดึงกองทัพเทพเข้ามา ฮัตโตริฮันโซและคุโนอิจิจากเงามืดพวกเขาได้ใช้การเคลื่อนไหวของศัตรูเพื่อระบุตำแหน่งของกองทัพเทพ เปาซางเหนียงก็เข้าร่วมด้วย พวกเขาจึงเปิดฉากโจมตี พวกเขาต้องการที่จะช่วยเล่าเซียนให้ได้ เมื่อเขาปลอดภัยจูล่งกับคนอื่นๆที่จกก๊ก ก็จะได้รับการปลดปล่อยทั้งสามคนเตรียมพร้อมอยู่อย่างเงียบๆในการต่อสู้
手薄とは言っても、
บางทีเราจะถูกพบตัวก็ได้นะแต่การป้องกันของพวกเขาก็ยังหนาแน่นมาก การพบเล่าเซียนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
うん、わかってる。
ข้ารู้ดีแต่
絶対諦めたりしないんで。
ก็ไม่อาจยอมแพ้ได้นะ
この子って案外けなげ。
เป็นนักสู้ตัวน้อยที่แข็งแกร่งใช่ไหม ข้าอยากอยู่ข้างท่านนะพี่สาว
まあ、急がないとアレスたちを抑えてる雪村様も危険だしね。
เรารีบไปกันเถอะ ในขณะที่ท่านยูคิมุระกับคนอื่นๆยังคงยับยั้งศัตรูเอาไว้ เราน่าจะเริ่มค้นหาได้แล้ว
あの娘が忍べるとも思えん。
ข้าไม่คิดว่านางจะมีความสามารถในการซ่อนตัว ภารกิจนี้
困難を極めそうだな。
คงจะไม่ง่ายซะแล้ว <laughs> จะได้ช่วยแล้ว
雪村様たちが敵主力を引きつけてくれてるんで、早いとこ龍禅さんを見つけちまいましょう。
ไป ไม่มีใครอยู่เลยเลยที่นี่คุ้นๆเหมือนเคยมาแล้ว
絶対助け出すんで。
นี่มัน
満足の悲しそうな
ที่มาปล้น
もう見たくないし。
รอบก่อนปะ
そんじゃあ行きますか。
ย่า ย่าย่าย่าโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวดิ ก็ขอใช้ skill บ้างเด้ ไม่ใช่จะตีกันอย่างเดียวเลยหรือไงฮะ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  อย่า ไปไหนแล้ว ไม่ใช่เดี๋ยวแรงตัวอ้อย ไอ้ โอ้ย เอา สุดยอดท่าอะไรไม่รู้มั่วมาก อย่า ชืบชืบชืบ เอาไว้ โอ้ยเลิกเล็งเหอะโอ้ย อือหือ อือหือ เอาดู เออ โอ้โหแต่ละตัวโอ้ย เอา เออ อย่าฮะเอาไว้ ดูมัน แค่แป๊บเดียวเลือดลดทั่วภาพ
やらせない。
ตีตีตี
これで終わり。
แถวนี้ก็ จบแล้ว ยังไม่จบอ่ะ เอา โอ้ย ฮือ ฮือ
あんた意外とやるじゃん。
เออ เอา โอ้ย เออ ฮือ ฮือ ฮือฮือตายที รออะไรกันนะพี่
超いい感じ。この調子でガンガンいっちゃうってことで。
มาเด็
行かない行かない。
โอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วเหรอ
体本体は大丈夫かな。
มา
雪村様、また無茶なことしてなきゃいいけど。
โดนซะ อย่า สะเทือนบ้างไหม
私も
ไม่สะทกสะท้าน
さっさと
แม้แต่นิดเดียว
みんなのとこ行かない。
เอา
簡単に言ってくれる
เอา อีอีอี
さっきから足引っ張ってるのそっちなんすけど。
อี อี อีอีอีเอาไอ้ใหญ่ เฮ้ยอ้าวตัวใหญ่ไปไหนแล้วอ่ะ เออเออเออ เออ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  จ้าจ้าจ้า จะโอ๊ย ติดตลอดเป็นอะไร โอ้ยยังจะโดนตีอีก ย้ายมาอยู่นี่ละ
龍禅様の居場所
เอาไป
教えてくれたりしない？
เออเออเออ เออเออเออ ไม่สะเทือนเลยเลย ไม่สะเทือนเลยเลย เอาไว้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  เฮ้ย เฮ้ย
てか
บังเต็ก
取るとか
อือหืออือหือ
監作も龍
ปัดโธ่เว้ย
なんですけど。
เฮ้ย อย่าเล่นคนเดียวเลยเลย โธ่ตีอยู่คนเดียว ก็ให้กูตีบ้างดิ ไอ้บ้าไอ้โหด เอาไป
ううん。
เออเออ
私も
เออตายทีโอ้ย ให้ตายแซ่ มันเก่งขึ้นแล้วเรากากลงวะเนี่ย
なんか落としてったみたいだけど、
เฮ้ย
これって
อืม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  เออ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  เออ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  เออเออโอ้ยเอา อืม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 เผาเดเออ เผาเข้าไปอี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 เออ เออเออโอ้ยอย่านะอย่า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 นะ นี่อ่ะนี่โอ้ยเอาไปทั้งไฟทั้งน้ำแข็ง มาเผายับยับเออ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 มึงเป็นอมตะเหรอ ตีเท่าไหร่ถึงจะตายฮะ ฮึ เฮ้ย เออ นี่เออเออเดี๋ยวสิ เอาไว้ อืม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 โอ้ เผาเด้อืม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  ชืบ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 โหพวกนี้จะตายปะเนี่ย อุ้ยอันติมา วิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยมุมกล้อง โอ้โหมุมกล้อง มุมกล้องยังห่วยเออ ไม่เล็งดีกว่าเนอะ เล็งแล้วตียากยากเออโอ้ย ไปไหนละพอไม่เล็งก็หาไม่เจอ เอา เอา เอาแบบ อยู่เฉยๆ ตายสักทีเถอะเจ๊ เออก็เท่านั้นละ วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย มารวมกันนี่โว้ย อย่า เออเออเออเผาไปเท่าไหร่ก็ไม่ตาย เอาดิ เอา เอา ยังอีก เออ เออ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  เออเออเออเยี่ย ฮือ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  ไปไหนได้มั่ง จะคุยกันอีกนานไหมเนี่ยฮะ เปิดประตูสักทีเด้ อืม เออ เออเออเออเอา อีอีอี เออเออเออมาที เขตแดนด้วย
そういや、こんなの拾ったんすけど。
แล้วใครจะมาช่วยเราเปิด ล่ะเนี่ย ฮะ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอพี่ เออมาสักที เออ เฮ้ย เออเออเออ เออเอา ไปไหนแล้ว
必ず龍禅様をお救いする。
โอ้ย โอเคมายืนรวมกันหน่อยโว้ย อย่าฮ่า
あんた意外と
ใครยิง ใครยิงใครยิง อ่าฮะฮะ ฮะ เออเออเอาไว้ หัวทิ่มเลย เอาไป ย่อมได้ อย่าเป็นไงบ้าง นักกวีทำไมโหดนักล่ะฮึ อย่า ชืบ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  เออ โอเคตายอีกที
よくわかりました。
เอาละทีนี้น่าจะไปทางนู้น
求めているものは
อุตส่าห์มารอตรงนี้
お持ちのはずです。
คุยกันนานมากเป็นนาที
なぜそれを。
กว่าจะรู้ว่าจะทำยังไงต่อไป
今は信じるしかない。
เราไป เอาใครอีก
城が騒がしいみたい。
มา
留守にしている間に
เผาเด้เอา
侵入者かしら。
เผาไปอีก อ่า หืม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  หืมหืม นี่โอ้ ไอ้ โอ้ย เอาเหรอเอาเหรอ
半蔵の旦那でもさすがにあの数は厳しいんじゃ。
หา เออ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 
足が助太刀しますぜ。
เอาลุก ลุก
ここは手分けした方がよくない？
เออ เฮ้ย
手っかえとくやつ探すんで。
โอเคหมด โอ้ย เจอตัวใหญ่อ่ะ ใหญ่เหรอ ใหญ่นะเหรอเราอ่ะ ฮะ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  ฮะเผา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 อย่างต่อเนื่องเอาดิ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  ตายซะ ไม่มีของให้หรอเอาอะไรวะ เอาไป โอ้ยเอา เออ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 มารวมกัน เออ เอาละนะ ลุยเลย ระเบิด เรียบร้อย ตายปะมือโอ้ย ทหารบ้า ตัวนี้ พอตีไปแล้วก็ข้างหลังเปิดโล่งโดนตีข้างหลังตลอดเลย อ๋อยังไม่ตายอีก เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเท่านี้ เงียบ อย่า อย่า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  อะไร เอา ฮะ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  เออ เออ เอาดิ เอาเผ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 า ตายสักทีเท่านั้นแหละ โอ้ยเอาไว้ดิ เอา เอา อย่า ยังไม่ตายอีกไอ้พวกว่านี่อึดจริงเว้ย เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่จะตาย เอา โอ้ย ตัวนี้แหละดีสุดละ เอา เฮ้ย ทำไมมันโหดกันจังล่ะ6 นาทีจะทันไหมเนี่ย เราไปโว้ย นี่ เราไป เอา เปิดก่อนอันนี้ แล้วค่อยตามด้วยอันติ ย่า ลุย ยิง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  ไปไหนแล้ววะ ไอตัวอ๋อตายหมดแล้วเหรอ โอเค
何その言い方。
ใช้นานมาก
全部集めてみせるし。
เอาละไปไหนต่อ
つまらない。
หวังอี้ เอาฮันโซมองเท่งไปแล้ว
誰か夢も見ないほど私を疲れさせ
ไปช่วยฮันโซก่อนเนาะ
そうしてくれ。
เดี๋ยวค่อยวนกลับมาช่วยก็ได้มั้ง
いいことを教えてあげる。
เพราะมันเข้าไม่ได้นี่
こら、人の後ろに勝手に入るなんて
มา
子だね。お仕置きだよ。
เอาไปโอ้โหอันติมาแล้วหนีเร็ว
そうじゃかって気はしてたけど。
เอาไป ไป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 
ねね忍法で気配を消してたけど。
อย่าสุดยอดไม่เข้าเลยสักนิดเดียว มันตีผมกับผมตีมัน มันช่างไม่ยุติธรรม บ้าเอ้ยกดอยู่นั่นแหละ กดบ่อยเนอะอันตีนะฮะ ฮะ เดี๋ยวไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โหหวังอี้ เอ้าดูดิ เลือดไม่ลดสักนิด อันโซไอภาระ
さて、忍びの技の見せ所だよ。ねね忍法。
โดนโดนโดน
真田の忍びとして。
มา1-1 1-1แล้วเอาไปไหนแล้ว ก็อย่ากันดิ โอ้ตีไม่ค่อยจะโดนเว้ย
頑張った子はいい子いい子してあげるからね。
เอา มาดิหมูขวิด หมูขวิด เฮ้อไม่เข้าโอ้โหบาไปขยง
師匠って呼んでいい
เฮ้ยอย่า
楽にしてあげる。
ยังไม่ตายอีก พรุ่งนี้จะตายไหมอาตีไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ โอ้โหอะไรวะน่ะ ยิงเข้าไป มาว่าปล่อยโดน <laughs> skill เท่จัด สงสัยต้องเอา ฮัน ชื่ออะไรนะ อ๋อฮอนดะทานาคสึมาช่วยแล้วมั้ง โอ้กว่าจะตาย
動きが鈍い。
สภาพ
約束通り教えてあげる。
เอาตันอีก
あなたたちが求めるものは将校殿が持っているわ。
รอด้วย
ありがたいけど、なんか大変そうなお姉さんだね。
แล้วเราจะมาทางนี้ทำไมในเมื่อเราไปไหนไม่ได้อะ
なんか落としたけど。
เราไปไม่ใช่ quest ก็หลบไป จะไปทำ quest เว้ย มา เก็บตัวจริง โอ๊ย ตัวจริงตัวเดียวก็พอ
元気が良すぎて困っちゃうよ。
ฮ่า
一休みしないとね。どうぞごゆっくり。
เอาไปไหนแล้ว
しら、その好きに
ช่างแล้วกัน
ますんで。
แล้วเราจะเข้ายังไงอ่ะ ตันนะเนี่ย เดินกลับนะเนี่ย เอา ไปเดินกลับกัน อ้อมไก่มาก
頑張りましょうね。
ตายซะเอง อย่า ยังไม่ตาย ดื้อด้านจริง หายไปได้แล้ว มา เอายัง ง่า มา อย่า ก็ยังไม่ตายเอาไปอีกรอบแล้วกันเพื่อ ย่อมได้ ก็ยังไม่ตายอีก มึง ตัวกูโอ้ยตัวกูมันไม่มี damage หรือไงวะ เอานี้ก็ จบไหมไม่จบ โอ้ย อ๋อโอเคเอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหยังนึกว่าตายแล้ว ไปได้สักที เราไป
これでまた一歩。
แล้วพวกนั้นก็ไม่มาช่วยกันเลย ขอโทษทีฉันไม่มีเวลาแล้ว
なんか持ってるって聞いたんだけど。
そう。
หลบหน่อยอ้าวตัน
私は
อ๋อโอ้ย
持っている。
อยู่นี่เองคนเฝ้า ฮะ โอ้ย เอา นี่ เผา เอาละได้เวลาแสบตาเอฟเฟกต์ท่วมจอไปนี่ เอาไปนี่ อย่า บอกตามตรงโอ้โห โอ้โอ้ ใจเย็นเอาไป เอาไปอีก โอ้ย เดี๋ยวครับอยู่ไหนวะ เอาไป เท่านั้นล่ะ มา เราไป เอา เปิดก่อนได้เปรียบ โดนซะ เป็นไงบ้าง ไม่เข้าเลยสักตัว
情けないですわ。
ปัดโธ่เว้ยเอาไป
侵入者を止められないだなんて。
เผาดิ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 เผาเผาเผาตลอดทางนี่นี่นี่ คอมโบเป็นหมื่น มาเอาไปอีก เอาไปนี่
我が君の立場に障りますわ。
เออ
この私が簡単に膝をつくと
เออ เออ ในเมื่อตีไม่เข้างั้นก็อย่าหาว่าโก
甘く見ないでいただけるかしら。
ขี้โกงก็แล้วกัน โอ้ยเอาไว้ อาย ตีอยู่นั่นแหละ
てか、あれ持ってるのどっちなんだろう。
เอานี้ก็ จบไหม ยังไม่จบ
天下無双な人。
จะทำอะไร
すごいっすね。
ฮะฮะฮะ ส่งผู้หญิงมาเฝ้าผู้ชายอย่างนั้นเหรอ โดน นินจาแล้วยังไงฮะ เอาลุก ไอ้ นี่ มา
私の
อุ้ยอันตีหลังมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่านะไอ จบสักทีโอ้ยอย่าขวางครับเพ่ ผมกำลังโมโหครับเพ่ ดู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  กูกลับมาแก้แค้น อันติคอมโบบ้าบอ
誰一人侵入者を止められないだなんて。
อย่าอย่าอย่า ยังตามมาอีกเหรอ
ってとこ見せないとね。
このままでは我が君の立場に障りますわ。この私が簡単に
ไป ว่าไงว่าไง
甘く見ないでいただけるかしら。
ย่อมได้ จ้า หืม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  โอ้ยโอ้ยโอ้โห ใจเย็นเพ่ เอาไป
どっちなんだろう。
ตูม ทำไมวิ่งกลับไปอะ วิ่งกลับไปทำไมวิ่งกลับไปทำไม ตายซะเออ เออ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  อืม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 เออ หมูพิฆาต ตายสิเออเออเออ เออ จ้า
仕方ありませんわね。
เฮ้ย
聞かせてもらいます。
โอเค มึงถือโต๊ะมาทำไมเนี่ย
おや、結界が解けるとは。
<laughs> อะไรเนี่ย
助けてくれて
จะแบกโต๊ะไปไหนหรือ
感謝する。
龍禅様、ご無事で何よりです。お救いできて。
ดีจริงๆที่ท่านปลอดภัย เอ้ย กว่าจะชนะได้ด่านนี้ นานจริงๆ
私のために迷惑
ข้าทำให้พวกท่านต้องเดือดร้อนแล้ว ต้องขออภัย นี่ยังไม่รวมถึงจูล่งและคนอื่นๆที่ต้องทุกข์ทรมาน ขอให้การต่อสู้
これから私も
ขอให้ข้าต่อสู้เคียงข้างกับพวกท่าน
龍禅様をお守りするため。
ขอให้ข้า ช่วยปกป้องท่านเล่าเซียนให้ปลอดภัย
もちろん大歓迎ですぜ。
แน่นอน เราเห็นด้วย
そっちの実力は
เราเห็นด้วยตาแล้วว่าท่านแข็งแกร่งแค่ไหน
戦って十分わかってますし。
เรา
無事に果たす。
ทำภารกิจของเราสำเร็จ งั้น
それじゃあ急いで出発ってことで、
ก็รีบไปกันเถอะนะ ถ้าทุกคนพ่ายแพ้
みんながやられたら
เราก็ช่วยซุนกวนซกไม่ได้
家族たちを取り戻せなくなっちゃうし。
ああ、
เจ้าพูดถูก
私が
ข้าจะหยุด
家族や趙雲たちを止めに行こう。
กวนซก และจูล่ง
竜公子だ。
มาแล้วเล่าเซียน
託された思い、
เตียวซี
果たしてみせる。
อ้าวมีสองคนเดี๋ยวยังได้เอสอีกเหรอ <laughs> ผมกะถอดใจกับเอสไปแล้วนะอันเนี้ย
良い結果を得られましたね。
แล้วเอาโต๊ะมาทำไมวะ <laughs> โอ้ งงกับอาวุธเองจิเป่ง โอเค ย่อย ขายย่อย แล้วก็ มีสีทองด้วยของ ม้าเฉียว โอเค แล้วก็นี่เก็บไว้นี่เก็บไว้ เรียบร้อย
腕輪は無事見つかっただろうか。
คิดว่าพวกเขาได้กำไรมาหรือยัง แล้วยังท่านเล่าเซียนอีก
落ち着くがよい。
ใจเย็นไว้กวนไป
我らにできることは皆を信じて待つこと、
สิ่งเดียวที่เราทำได้คือเชื่อใจคนอื่นๆและต่อสู้ต่อไป
敵の猛攻に耐えることだ。
เราได้รับข่าวว่าแอเรียส กับกองกำลังของเขาเคลื่อนไหว สถานที่แห่งนี้คงถูกศัตรูล้อมไว้ในไม่ช้า
腕輪を持つふりをして本陣にこもるや
เขาจะหลบซ่อนอยู่ในค่าย แสร้งทำเป็นว่ามีกำไลอยู่
私に任せてくれ。その方が
ซึ่งจะทำให้แอเรียส
アテナやアレスも信じやすいだろう。
พุ่งเป้ามาที่ข้า
ただ
หากพวกเขารู้ว่ามันเป็นกับดักแล้วก็กำไลจริงๆและท่านเล่าเซียน
偽りだと知られれば本物の腕輪は龍禅殿が危ない。
จะตกอยู่ในอันตรายทันที
なるべく敵を近づけないでもらえると助かる。
ต้องให้ศัตรูอยู่ห่างจากข้า ให้เป็นหน้าที่พวกเรา
セウス殿の安全は
เราจะปกป้องท่านเองท่านเพอร์ซิอุส คือว่า
私も戦わせてください。
ให้ข้าร่วมต่อสู้ด้วยนะ
銀平殿。
ท่านอิงผิง
兄上たちや趙雲殿と
ข้าไม่อยากจะต่อสู้กับท่านพี่แล้วก็ท่านจูล่ง แต่
でも
ข้าจะเอาแต่หลบซ่อน
みんなに任せて
และดูพวกท่านต่อสู้เพื่อข้าไม่ได้หรอก
私だって
ข้าเองก็อยากจะช่วยพวกท่านพี่
兄上たちを助けるため頑張りたい。
พูดได้ดีมากลูกสาวข้า ฉะนั้นนางก็จะมาร่วมกับเรา ความมุ่งมั่นของนางจะช่วยเราได้มาก
はい。
ขอบคุณค่ะ
軍神の娘として
ในฐานะลูกของเทพแห่งสงครามข้าจะทำให้ดีที่สุด
力いっぱい頑張ります。
จบแล้วโอเค ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย